สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องโมมอวลเล่คลิปนี้แอดมินก็มีโมเมนต์ที่เห็นแล้วน่าประทับใจแล้วก็อมยิ้มไปตามๆกันเป็นอย่างแน่นอนครับ เป็นโมเมนต์หลังจากจบเกมในนัดแรกของสาวไทยที่พบกับออสเตรเลีย หลังจากจบเกมก็มีแฟนๆชาวไทย ลงมาขอถ่ายภาพกับสาวไทยของเรากันเพียบเลยครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นที่ดูแล้วอบอุ่นมากๆเลยก็คือคุณยายท่านนี้ครับที่ได้มาขอลูกๆหลานๆสาวไทยของเราถ่ายภาพ คุณยายยิ้มปลื้มตลอดการขอสาวไทยของเราถ่ายภาพ มีกระโดดกระโดดแบบตื่นเต้นตื่นเต้นด้วย แล้วสิ่งที่น่ารักอีกอย่างหนึ่งก็คือ คนที่ถ่ายภาพให้กับคุณยายที่ได้ร่วมเฟรมกับสาวไทยของเรา ก็คือคุณตานั่นเองครับ ถือว่าเป็น เอฟ ซี สาวไทยของเรารุ่นใหญ่ ที่เห็นแล้วก็ต้องยิ้มไปตามๆกับคุณยายเลยครับ ถือว่าเป็นโมเมนต์น่ารัก นานๆ ต่างจังหวัดจะได้เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง คุณตากับคุณยายก็คงจะไม่ค่อยได้เจอกับทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเรานั่นเองครับ แต่เมื่อคุณตาคุณยายได้มาพบเจอทำให้เห็นโมเมนต์สุดอบอุ่นแบบนี้นี่แหละครับ ทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราขวัญใจของคนไทยจริงๆ